สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องออโต้ไทยไดรฟ์วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับยานเกราะขนาดเล็กที่กำลังเป็นกระแสในวงการทหารและยุทธวิธีสมัยใหม่ นั่นก็คือ Mini Tank รุ่นใหม่ 2026 รถถังเบารุ่นล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อการปฏิบัติการในพื้นที่แคบ เขตเมืองและการเคลื่อนไหวที่รวดเร็วในทุกสภาพแวดล้อม Mini Tank รุ่นใหม่นี้ได้รับการพัฒนาโดยใช้เทคโนโลยีล้ำสมัยจากหลายประเทศ ผสมผสานทั้งความคล่องตัวความเร็วและพลังการยิงที่ทรงประสิทธิภาพ จุดเด่นอันดับแรกคือขนาดที่เล็กกระทัดรัดทำให้สามารถเข้าไปปฏิบัติการในพื้นที่ที่รถถังขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้ ไม่ว่าจะเป็นตรอกซอยในเมืองพื้นที่ป่าเขาหรือแม้กระทั่งการลำเลียงผ่านทางอากาศ โครงสร้างของตัวรถใช้วัสดุผสมพิเศษที่มีน้ำหนักเบาแต่แข็งแรงสูง ทนทานต่อการโจมตีจากอาวุธเบาและสะเก็ดระเบิดได้ดี ด้านหน้าของตัวรถติดตั้งแผ่นเกราะเสริมเพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับคนขับ ภายในสามารถบรรทุกลูกเรือได้ 2-3 นาย และมีระบบควบคุมที่ใช้งานง่ายด้วยหน้าจอดิจิทัลแบบสัมผัส ขุมพลังของ Mini Tank 2026 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 4 สูบที่ให้กำลังสูงสุด 300 แรงม้าพร้อมระบบส่งกำลังอัตโนมัติ 6 สปีดทำความเร็วสูงสุดได้ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนทางเรียบและยังสามารถปีนไต่พื้นที่ลาดชันได้อย่างมั่นคง ระบบช่วงล่างถูกออกแบบมาให้รองรับแรงกระแทกสูง ลดแรงสั่นสะเทือนได้ดีเยี่ยมทำให้สามารถเคลื่อนที่ในภูมิประเทศที่ขรุขระได้อย่างนุ่มนวล อีกจุดเด่นที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือระบบอาวุธ Mini Tank รุ่นนี้มาพร้อมกับป้อมปืนควบคุมระยะไกล RCWS ที่ติดตั้งปืนกลขนาด 12.7 มิลลิเมตร หรือจะเลือกเป็นปืนกลอัตโนมัติ 30 มิลลิเมตร ก็ได้ขึ้นอยู่กับภารกิจนอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบยิงจรวดนำวิถีขนาดเบา หรือแม้กระทั่งอาวุธปล่อยอากาศแบบพกพาเพื่อต่อต้านโดรน ระบบเล็งเป้าหมายมีความแม่นยำสูง ใช้กล้องอินฟราเรดและกล้องตรวจจับความร้อน ทำให้สามารถปฏิบัติการได้ทั้งกลางวันและกลางคืน พร้อมระบบระบุเป้าหมายอัตโนมัติและระบบควบคุมการยิงแบบดิจิทัลที่ช่วยให้การยิงเป้าหมายเป็นไปอย่างรวดเร็วและแม่นยำ Mini Tank 2026 ยังสามารถใช้งานในรูปแบบไร้คนขับได้ด้วยระบบควบคุมระยะไกลหรือการตั้งโปรแกรมล่วงหน้า เพื่อส่งเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงโดยไม่ต้องส่งทหารเข้าไปเสี่ยงชีวิต ถือว่าเป็นการผสมผสานระหว่างยานยนต์ทางทหารกับเทคโนโลยีหุ่นยนต์ที่ทันสมัย อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ Mini Tank รุ่นนี้โดดเด่นคือความสามารถในการดัดแปลงตามภารกิจ มีโมดูลต่างๆให้เลือกติดตั้งเช่นโมดูลลำเลียงสัมภาระโมดูลสื่อสารโมดูลแพทย์เคลื่อนที่ หรือแม้แต่โมดูลสำหรับทำลายกับระเบิด โดยสามารถเปลี่ยนอุปกรณ์ได้ภายในเวลาไม่กี่นาที เพิ่มความยืดหยุ่นในการใช้งานอย่างมาก สำหรับระบบป้องกัน Mini Tank 2026 มาพร้อมกับระบบปล่อยควันพรางตัวอัตโนมัติ ระบบเตือนภัยจากการล็อกเป้าด้วยเลเซอร์ และสามารถติดตั้งระบบต่อต้านโดรนแบบพกพาเพื่อป้องกันการโจมตีจากอากาศ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งระบบป้องกันเชิงรุก APS เพื่อสกัดจรวดต่อต้านรถถังที่ยิงเข้ามา ขนาดที่กระทัดรัดของรถคันนี้ยังเหมาะกับการลำเลียงผ่านเครื่องบินลำเลียงขนาดกลางหรือเฮลิคอปเตอร์ทำให้สามารถส่งเข้าสู่พื้นที่ปฏิบัติการได้รวดเร็วในภารกิจฉุกเฉินหรือพื้นที่ห่างไกลที่เข้าถึงยาก ในแง่ขององค์การใช้งานจริงหลายประเทศเริ่มสนใจนำ Mini Tank 2026 ไปใช้ในภารกิจต่อต้านก่อการร้าย การลาดตระเวนชายแดน และการป้องกันเมืองโดยเฉพาะในยุทธการที่ต้องอาศัยการเคลื่อนไหวเร็วและการตอบโต้แบบฉับพลัน ราคาของ Mini Tank 2026 ยังถือว่าอยู่ในระดับที่จับต้องได้เมื่อเทียบกับรถถังขนาดใหญ่ โดยมีต้นทุนการผลิตต่ำกว่าการบำรุงรักษาง่าย และใช้อะไหล่ร่วมกับรถยนต์ทางทหารทั่วไป ทำให้ลดค่าใช้จ่ายในระยะยาวเหมาะสำหรับประเทศที่ต้องการเสริมกำลังทางยุทธศาสตร์แต่มีงบประมาณจำกัด ในอนาคตยังมีแนวโน้มที่ Mini Tank จะถูกนำไปใช้ร่วมกับโดรนลาดตระเวนหรือระบบ AI เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการประเมินสนามรบแบบเรียลไทม์ รวมถึงการสร้างเครือข่ายการปฏิบัติการแบบอัตโนมัติเต็มรูปแบบ ทั้งหมดนี้ทำให้ Mini Tank 2026 กลายเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญขององค์การพัฒนายานเกราะเบาที่ตอบโจทย์ของสงครามยุคใหม่ ทั้งในเรื่องของความคล่องตัวความแม่นยำและการปรับตัวให้เหมาะสมกับภารกิจที่หลากหลาย ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องออโต้ไทยไดรฟ์ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหารและรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ